เปิดคลิปให้นะ
เปิดได้ปะ สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ปีใหม่จะพาเราซื้อของจ้าอยู่หาดอุ้ยดีใจ
เดี๋ยวก้อยมาอันนี้เนาะพี่น้อง
มาเด่นกับปีใหม่พาเด็กๆมาเที่ยวน้ำ
แอน ถือโอกาสหมอเจาะพอดีเนาะ
ถือโอกาสหมอจอพอดีคันโบมา
งานบ่เล็กบ่
คันโบมานี่มันก็บ่มีโอกาสเพราะว่างานงานตลอดไง
อ๋อ
ส่วนงานตัวใหญ่แล้วไงก็เลยได้มา
แต่ลองมาสันซะ
เออก็ได้ได้พาเขามาสัญญากับเขาไว้เด้สิพาเขามาเด็ดทะเล
อ๋อ
จะได้จะหนีที่ห้องไหน
สาวสก้อยกับพี่ตาลผ้าอ่าเด็กเอ่อคนงานเนาะ มาเที่ยวหลังจากเฮ็ดงานแล้วหนุ่มๆ
นุ่มๆนะนุ่มๆสามคนมาเที่ยว
ข่อยเพ้อว่าว่าเด็กๆเด็กพี่ตาล
ครับ เออเด็กแม่เด็กพิการ แต่เขาอายุใหญ่ก็เฮาเด้ บัสเฮาบอกได้ที่คนตามเออบัส
พุ่นย่างไปพุ่น ข้าวเหนียวไก่ย่างอยู่พุ่น ซื้อของกินพี่น้องอยากกินข้าวอยู่นี่ก็เป็นอยู่หาดพะยูนเนาะที่ปีใหม่เคยมาบ่อยๆนั่นแหละพี่น้อง มาบ่อยๆกับพี่จอนนี่
กดเขามาแต่สาวเพื่อจะมากินข้าวก็ปีใหม่เลยซะพอ <laughs> ของน้องของของกัน
สิบ่ายสี่โมงหลายๆท่านได้กินข้าวบ่
ยังกินข้าวสองสามคำแต่เช้าแต่แต่แต่เก้าโมงอยู่ตอนนี้บ่ายสี่โมงละยังหิวละ
เป็นจังไดมาเบิ่งหม่องอยู่หม่องเศร้าข่อย
โอ้เงียบดีหาอยู่
โอเคอยู่บ่
โอเคดิไก่ทะเลพออร่อยมาก <laughs> มาไก่ทะเล
บรรยากาศพี่น้อง ไกลเติบได้อเอื่อยเฮาย่างไปพูนพุ่นน่ะ
ไก่เติบอะ เกือบสุดเกือบสุดหาด
ไปคนละครึ่งก็ได้ครับ
เอาเลยเอาแป้นปะแดด
ฮะ
เอาแป้นปะ
เอานี่กระเป๋าเงินข่อย
ได้ได้ได้
ออกกัน
ไม่เป็นไรเท่าไหร่ขาทั้งหมด
สามร้อยบาทพอดีครับ
สามร้อยบาท
คนละร้อยห้าสิบ
อ่ะ อ้ายเรายังว่าคนละร้อยห้าสิบ
โอเคจะเอาขอจะร้อยหนึ่งขอสอง
เอาเงินในกระเป๋าข่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเสียใจ สามร้อยบาทพอดี
ซื้อของกินไปนั่งกินเนาะพี่น้อง ยามแลงอันนี้เขาเจ้าแม่ค้าเขาเจ้ากำลังมาขาย พี่จอนนี่ซื้ออันนามาพี่น้อง ซื้อเป็ดมาอีกตัวหนึ่ง นี่ก็ไปซื้อก็เหลือก้อยมากก็หลายอย่างเติบพี่น้อง
หลายอย่างนี่ก็บอกได้หลายอย่าง เอ ซื้อได้ย่างกล้วยจื้อกล้วยทอดมาให้พี่
หมักม่วง
โอ้ของกินเพียบ
อ้าสามสิกินมาดิ
กากาทางกินเสร็จน้อง ตามสิกิน
สามสิกินหูของกิน
ต้องเราต้องดึงโต๊ะนี้ขยับไปหรือเปล่าเผื่อหนุ่มๆเขานั่ง ริมริม พวกเปียก
เออหนุ่มๆเปียกให้เขานั่งดิมๆนั่งก็ได้จ้าพี่เขานั่งตรงฝั่งขนุนก็ได้
ไม่เราขยับไป โอ้ขนมจีนสองเข่ง
อืมของกินเยอะ
เดี๋ยวหันก่อนเดี๋ยวติด
มา
ป้าครับ
หนุ่ม
เอาขนมจีนไปกินกับอะไรลูก
ใครถามเหรอ
ป้าครับ
เอานี่ดิพี่กินเลย
นี่
กินไปน้ำหมดแล้วเริ่มหิวละ
เออ คอยกระหิ้วนะนะคอยกระหิ้วเขา นี่ของกินเอาออกเลยเถอะ อันนี้น้ำส้มตำฮะตำมา
ไม่ต้องทาตำมะฮุ่งหรอกกินก่อนเลยหรอก
เออกินก่อนเด้อโดดน้ำจิ้มก็มี กินถ่าอันนี้เฮาจังคุกกินที่ร้านก็ได้ เดี๋ยวขอยซอยก็ได้อ่ะพี่
มาเด้อพี่น้อง
ก็ไผ่ได้เนาะเออน้ำเย็นนี่ก็ให้
โอ้บรรยากาศสุดยอด
แซ่บๆเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวริมทะเล ต้มตำเฮาเออ
ของแสบก็คือตำมาหก
แซ่บ
สีสันสดใสมากส้มตำ
ที่ใส่
จานชิมไหม
ผมกินไปแล้วครับ
เอาเหรอ
ครับ
น้ำน่ะ
กินเยอะไม่ได้เดี๋ยว
กินเลยได้ครับขอคนติดถุงนี้
เป็นแพ้แพ้อาหารท้องร่วงครับกินอะไรไปก็ไม่รู้
ใช้ดีนี้มันเป็นครับ พี่ตาล เอาน้ำมันไหม
ชะอมก็ไม่เด็ดเอาเหรอ
ซื้อมา
ไม่เด็ดเอายังว่าอยู่ไม่เด็ดเอา
ลุยลุย ใช่มีข้าวเหนียวเหรอ
ไหนแล้วเขาของไหม
มีแต่คนหิวข้าวพี่น้องบ้านนี้ กินข้าวอยู่ริมทะเล เป็นจะได้จอนนี่ม่วนอยู่บ่
ธรรมดาวันนี้บอกธรรมดาครับ
เอ้ยอย่าอยู่ว่าอย่างทะเล ครั้งแรกพี่น้อง
เออครั้งแรก
แม่นบ่
ก็บอกเพิ่นจังสิหายตัวแต่บ่พาไปเพิ่นสิหาย
เมื่อแรกบ่
ครั้งแรก
เมื่อแรกไม่บ่ผมบอกกันแน่
โอ้
เขาอยู่เคยมา
ครั้งแรกของพี่หมาเหมือนกันนั่นแหละระยองเนี่ยเออตั้งแต่เออว่ะเรื่องบอกครั้งแรกไว้ไง
ถ้าเป็นครั้งแรกน่าจะตื่นเต้นอยู่นะ
เออ
จ้าแม่ตื่นเต้นจ้าครั้งแรก
ผมยังตื่นเต้นเลยใช่
เหมือนหนูขึ้นเครื่องครั้งแรกจ้ะหัวใจจะวาย
<laughs>
แม่พยาอัน เขาขึ้นเครื่องเขาเตรียมเขาบอกว่า ไหนบอกเขาครั้งแรกคนเตรียมจะหาเขาอยากเอาไปเก่งเนาะ อยากแล้วคนอยากกูบอก
ตื่นมาตื่นแล้วเนาะหอตะเรนในรถบันบันอยู่ ที่ได้รถเมื่อกี้เนี่ย
ที่เป็ด ไม่อย่าลงเนี่ยบอกว่าจอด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 ลง
หลังจากกินข้าวแล้วเนาะพี่น้องก็มาพา พวกพี่ตาลสาวสกอยมาตลาดกลางเนาะพี่น้องสบายด
สวัสีดี
เป็นจังไรจอนนี่มาเฮ็ดงานอยู่ไทย
ธรรมดามาหลายครั้งแล้ว
เฮ็ดเป็นแล้วบ่
ถึงแล้ว
ม่วนอยู่ว่าอยู่ไทยอยากกลับบ้านอยู่บ่ อยากกลับลูกบ่อยากกลับเอาดีๆเออดีดีคันบ่อยากกลับ
ผมไม่อยากกลับ
ไปไปพี่น้องออกจากทะเลแล้วก็มาตลาด
ผมไม่อั้นนะครับเลือกเลย หมูคนละพันนะครับผม
งบงบคนละพันพี่ตาลมาไม่มีให้เบิกจ้า
ไอ้ก็คนละพันแหละแต่คือน้องตัวนึง
เหลือร้อยหนึ่งเนาะ ให้ให้ลูกน้องเบิกคนละเท่าไรมือนี่
ไม่เขายังเขาเบิกเขายังว่าทันได้เบิก
อ๋อ
เพลงจ้าเพลงจ้า
ปกติที่เขาซีลองมั้ง
เฮ้ยแต่พี่ว่าเดี๋ยวจะเป็นคือหลอดนะนะตอนเนี้ย เออยังอยากเขากล้วย
เอาไหม
จ้าจ้า
ต้องการน้ำตาล เอาไหม
เฮ้ยตกใจ
อันนี้
เขากล้วยเอ้ย เอ้ย เนี่ยจ้ะ
กินได้หมด
ตอนนี้เฮากะมาแล้วพี่น้องแต่ตลาดตลาดกลางเนาะ มาแวะกินสมก่อนพี่น้องก่อนที่สิกลับ ปลาหมึกก็มีได้อเอ้ยก็บ่หลายหรอกว่าสิซื้อไปตลาดไทย ยังอยู่หรอกประมาณ โลปลาย
ตอนตอนนี้ใจมีแต่อยู่กับแต่บักม่วง
แม่นบ่
ของสมกินยาไปสองเม็ด ปวดปวดอุ้ย ก็ได้บ่คิดอยากอีหยังซะ เขาก็บ่อยาก
กินข้าวก็อิ่มแล้วเนี่ย
อืมข้าวก็กินได้กินกินแต่อยู่พุ่น แล้วก็แล้วเลย
อยากอยู่ข้อยขี้คร้านเฮ็ด ข้อยมันแนวมันเฮ็ดยากหั้นนะ คันแนวมันเฮ็ดง่ายง่าย
บางพอบ่พี่
อืม ไม่บ่ต้องหย
มานั่งกินแจ่วหมากม่วงพี่น้อง
แต่บ่ต้องหยำแม่ อืม
กินเป็นเหรอคะ
อืม
พี่ก็คิดว่าพี่นั่งกินมะม่วงปีใหม่ก็ว่านั่งกินส้มนั่งกินส้ม
อืม
อ๋อ ภาษาไทยเขาเอิ้นกินหมากม่วงเนาะ
เราก็ว่าเราไม่ได้ซื้อส้มมาเลยเนาะ
ภาษาลาวอิหยังก็ตามเนาะพี่น้องหมากอิหยังก็ตามที่มันมีรส
กินกับ
เปรี้ยว
รสชาติเปรี้ยวๆเขาจะเรียกกินส้ม
เออ แต่ก็กินกับแจ่วแนวนี้นะ
อืม
เออกินส้ม
เออกินส้ม
สิเป็น กินกับ
นี่
อ่ะอืม
อืมแจ่วตัวนั้นค่ะแซ่บ
เงียบๆเป็นสีเนาะอากาศแบบนี้กินฮอดหวานเนาะ
เนาะ
เนาะแม่น
คืออยู่บ้านเนาะ
เออคืออยู่หวานเนาะ
เป็นหอดเป็นหอดบ้านบรรยากาศแน่เลย เย็นเย็นเงียบ
ปกติตรงนี้ตรงนี้ไม่ต้องเปิดไฟตรงนี้เลยครับแต่ว่า ขาดเมื่อคืนนี้ขาดดอกนั้นอะ
อืม
ตรงนั้นน่ะสว่างมากเลยครับ ไฟถนน
แล้วเขาจะมาเปิดเมื่อไหร่
แต่ขาดไปแล้ว เมื่อคืนนี้เห็นปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บยังกับไฟดิสโก้อยู่
เข้ามาสองใบค่ะอยู่แล้ว หน้าบ้านนี่จ้ะ กินส้มอีกแล้วพี่น้องมาเด้อ
กินหมูม่วงไหม
มามามากินส้มเนี่ย
มานะ มามามา
แจ่วแดงแดง
ไม่ง่วงเลย
ใส่เลือดเลย
แล้วทำอิน เพราะว่าเอื่อยก้อยสิมานอน
อืม
เหมือนเหมือนตาน้อยอะเนาะ
อืมมาเรียกกับปาสิมานอน
สวย สวย
พี่นุ่น เขาจะพี่นุ่นมานอนแบบพี่นุ่นเป็นมีงาน งานเป็นเยอะ
มาหลายคนเนาะมันก็
มาหลายคนเนี่ย
จะสินอนจังได
เหมือนปะ
โอ้แผ่นนะแผ่นบางๆดีจังเลย
เออ
จ้ะ
แต่พอผมจุกหนึ่งเลยคนเดียวก็ได้นะ
อืม
เนาะเตี่ยเหมือนตาน้อยเนาะ
จ้าเหมือนเหมือน
อืม
ปั่นบางๆเพื่อคนบ่มีเขียว ปั่นแบบนี้
ดืนเอาเลยเนาะ
มันดืนนะด้วย
ติดคอ
ภาษาไทยเอิ่นเขมือบเอาเลย
เมื่อปอ
แม่ได้ป่ะ
หัวจะใส่ว่ากูไม่เคยได้ยินคำมันนี้ยังเขมือบ
อืม
บ่
ไปยังมันจักคือกัน
โอ้โห สรรหาคำมาบอกนี่เขมือบมันซะ
นั่นนั่นมาดืน
จะปัวจะปัวว่า
ตั้งนั้นมาดืนเอาเลยท่านนี้มาเขมือบ
เลยสิบสองโมงเข้าไปไอ้กินข้าวอะไรเด้อคนบ่ให้ยำหยังเพิ่นว่าท่านนี่ก็ดูดเอาดูดเอาได้ดูดเอา
ดืนเอาเลย
อมไปก็ดึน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 บ่ยำเลยกลืนเลย
เออ
ไหวกินน่ะ
อืม แต่ว่ายำบ่ได้เพิ่นว่า เลยสิบสองโมงไปบ่ายโมงไปน่ะยำบ่ได้
แสบไปสมแต่ว่าแสบเนาะ
อืม
อืม
บวชอยู่วัดดืนเอาแหล้ว
สมได้จ้ะ
สม
ตื่นด้วย แต่เป็นไข่ต้องตื่นจากไข่ด้วยนะ
เปรี้ยว
โมเมนต์ยากมันได้บักม่วงยามนี้เนาะ
กินสมมาได้กินสม
เบิดยาม
เออไม่อยากเหรอ
แต่ว่ายุบม่วงขึ้นเด้อแต่ว่าไม่ได้กินสม
เอาก็
สมบักม่วงพี่น้อง
เออหวานเนาะนี่แปลกเนาะ
ได้จริงเหรอ
แปลกนะว่าทำกับแบบนี้เนาะ ไม่ได้กินสมแต่ว่าถือบักม่วงไม่ได้กินสม
บ่ คำศัพท์บ้านเฮา มันบ่หลายคือไทย
อืม
ใส่คำศัพท์เดียวเลยบ้านเฮามันเป็นนั่นน่ะ
กินสมเด้อกินสมเด้อแต่ว่าถือบักม่วงอยู่
จะเป็นจะเป็นหมักเคาะอืมจะเป็นหมัก
เอาหยังก็ตามนะต้องเอิ้นกินสม
หมักเคาะหมักเบนหมักอิหยังกับหมักค้ำกินสมเบิด
สมบักเบน
กินสมอย่างเดียว
อืม
สมบักเบนสมบักเคาะสมบักขาม
สม อ่า
มาขี้ดาผาดบ่ผาดยังมากินสม
ยา
แซ่บ
เออ แม่นเนาะ
บักเดือคือกันเนาะเนี่ยมันบ่ผาด
เออหมักเดือกินสม
อืมมา
แต่กินสมเด้
หมักเดือ
กินสมเนาะ
อว่ะ
ใส่คำเดียว
แม่นอยากใส่คำศัพท์เดียวยาวเลย
กินสม
มันจะมีเจียวหรือเป็นสมบ่เด้อเนาะ
แซ่บเนาะคือตอนนี้ถือบักม่วงมากถึงเรื่องมัน
นั่งตรงนี้ไม่มียุงดิเนาะไม่มีแมงวันไม่มียุง
มันก็เงียบสงบ
นี่ถ้ามีลมหน่อยนี่จะน่าอากาศดีเลยเนี่ย แต่วันนี้ลมนิ่งนะ
มื้อนี้มันบ่มีลม
ไม่มีลม
ถ้ามีลมนี่แจ๋วเลยเนาะ
แต่วันนี้อากาศไม่ร้อนเนาะมันไม่ร้อน
เอาเดินต่อ
ได้ที่ตรงหน้าทะเลโอ้สุดยอดเลยเนาะ
โอ้
อืม
ขับรถลงเทพนี่ประมาณสองชั่วโมงเลยเนาะ
ขับใบขับใบเนี่ยแบบ
ขึ้นทางด่วน
บินใบแนวสองชั่วโมง แต่บินปกติสามนั่นก็เกือบสามแล้ว
ใช่ดอกอยู่ไทยมัน ทางมันสว่างเนาะบ่คืออยู่ลาว
อ่า
น่าจะสว่างกว่าเป็นตะกี้นะ
เอื้อยก้อยมีของมาฝากมื้อนี้
แต่ยังค่ะไปกินมะม่วงค่ะแขก เบิ่งก่อนเสียคอยแต่คอยเอามาว่าสิ
ได้ของอิหยังเดะน้อมาฝากน้อง
เอาเสียมาเพื่อว่าสิได้เด่นน้ำทะเลเรื่องบ่ได้เด่นซ้ำปวดหัวก่อน <laughs> ปวดหัวกันบ่ได้เด่นน้ำทะเล
ไม่เกณฑ์ขึ้น
กางเกงว่าสิเอามาใส่เด่นน้ำบ่ได้เด่นจ้ะ
ใส่กางเกงขอสีสีหยัง ไปลุ้นก่อนเนาะว่าพ่อบอกว่าสีหยังเนาะพี่น้อง เอื้อยก้อยเพิ่นมีของมาฝากมื้อนี
เอามาให้เรือ
้
<laughs> ข้อยเห็นจะมักใส่แบบนี้มันใส่ดีมันใส่แบบว่าใส่คือสิเย็น
แม่นบ่ เอองาม
เออมันคือสิใส่เย็นไม่ได้ เดินทงเดินทางยังบ่อึดอัด
อืมแต่ยังหูเนาะเอื้อยว่าเข้ามักแบบนี้
เออ จะตัวสูงแน่ข่อยบ่ได้ตั้งใจว่าสิซื้อใส่เองเลย
เออขอบใจเด้อ เอ้าจะคือบ่ใส่เอง
บ่นาข่อยก็ซื้อมาเพื่อเจ้าแน่คันข่อยเองข่อยสิซื้อให้ยังเคยต้นสาขาสั้นๆข่อยก็ได้ซื้อมาให้เจ้าเลือก
อ๋อ อืม โอเคเข้าใจ
ตัวนี้ผ้านี่ใส่เย็นเนี่ย
ให้เฮาตัวให้เฮาเลือกบ่ว่าเฮาสิเอาตัวไหน
เออ เอออาจจะเอาเบิร์ดก็ได้ ตัวละยี่สิบจ้า นะนี่จะจับขามันเย็นเย็น
ตัวซื้ออยู่ไสนี่เฮาสิเอาเบอร์สองจ้า
ข่อยสอบตัวนี้จ้าเรียกกันตัวที่ข่อยสอบแต่ว่าข่อยจิบวัฒนามาตัวนี้ก็มีตัวนึง นี่ตัวที่สันสอบเยอะ
อุ้ย สีเขียวเหนียวเหนียวซับ
สีเขียวเหนียวซับ นี่
อู้งามว่ะ
นี่ ข่อยข่อยมากคันข่อยใช้ไรนี่ข่อยใส่ข่อยเอาใส่เอง
กางเกงไอ้ก้อยซื้อมาฝาก จะใส่บ่ได้บ่
ข่อยใส่บ่ได้แต่ขามันยาว
มันมันให้ข่อยเลือกมันเท่าไรโตมันน่ะ
ขามันยาวข่อยใส่บ่ได้ซื้อพี่นุ่นข่อยว่าสิให้ไปให้พี่นุ่นให้พี่นุ่นแป้งให้กะเอ้ยมันก็สิบ่งามมันสิเสียทรงข่อยเลยเออให้ปีซะ
บอใส่บ่ได้ว่า เอา แป้งคือ เออคันอีปีอีปีใส่พอดีคันมันสิใส่มันสิแป้งขึ้นจังซี่มันสิตัดขามันสิแป้งขึ้น
ให้ปีเออปีใส่ แม่น
อ๋อ
ก็ได้อย่ามันบ่งามมันนะ
เออมันมันก็สิสั้นขึ้น
มันก็สิบ่เข้ากับเฮาตัวเตี้ย ก็เลยไปให้ปีใหม่ใส่เบิ่งปีใหม่ลองใส่เบิ่งเด้อ
ได้มาจากไสวะ
หรือว่าสิลองใส่เบิ่ง
มาจากไสวะซั่น
คอยหาคอยไปซักผ้าบัดทีนี้เอื้อยอันนั้นหันเราเราเป็นคนรับผ้ามือซองมาขาย มีแต่งานเราเราขาดของข่อยก็เลยว่าเอื้อยขายข่อยติเอาแม่เหรอวะข่อยก็เลยเลือกเอาเออ
อ๋อซื้อเข้ามาพอดี
ตัวละจักบาทนี่
ข่อยซื้อตัวละแปดสิบ
โอ้
เออแต่ว่าผ่ามันหนาอยู่
ซื้อตัวละแปดสิบมันอืม
ตัวละแปดสิบ อู้เฮาฮู้แล้วว่าเฮามักตัวไหน
อะไร
ตัวนี้
ตัวเอื้อยรุ่นจับ
แม่ปีมาก็ยังว่าปีต้องมาสีนี้แล้ว
เออ เออ มันสิมันใส่ม่วนได้ผ้านี่ใส่ม่วนไหนบ่
สีเขียว
นี่คนมากสีเขียวเหนียวซับนี่แต่ว่าของซับ
สีเขียวเหนียวซับข้อยก็มักคือกัน
เออใส่บ่ปีเดี๋ยวเราใส่เบิ่งค่ะ
เบิ่งข้อยสิลองใส่
เออเอาเดี๋ยวขอสิเปิดขากรอบให้
สีเขียวเหนียวสับ
เดี๋ยวก้อย
จักเลยเอาเบิ่งเอาเสือได้ <laughs> ได้มันน่ะแหละหรือว่าเขาใส่เปื้อนบ่แม่นซั่นบ่
บ่นะ
ข่อยว่าเขาไปซักข่อยว่าเขาไปซักแล้วมันแล้วมันอันนี้เออ
ได้มัน
เออมันก็เป็นเสมอกัน
เพราะว่าเขาเขาต้องเอาไปสักกัน
แม่นเขาไปกัดเอาไปกัดไปซักหั่นแหละ
กันนะจ๊ะ สีมันอันนี้
เออเขาว่าเขาไปซัก เออ อันนั้นเขาเอิ้นหยังสีตก
มันสีตกสี
เอาจะเบิ่งดี
เออมันติดตกสี จ้าพี่ยืนดีๆเออพี่ใส่งามสีเขียวเหนียบซับอุ๊ย
ๆซับซับมา
ดู ดูเด่นไปเลยเนาะ
เอ้ามันก็
เออป้า
แต่ว่าแต่ว่าข่อย
เป็นท่อกันเบิ
ปี
มักข่อยมักสีนี้
ดในปีเด้
จะต้องใช้สีดำมาหาปีใหม่
มันเป็นคือกันท่อกันเบิด
เอา ระหว่างสีดำกับสีขาวใส่สีไหน
มันกัดกัน
อ้าวก็เห็นอยู่ก็ว่า
เอ้ยก้อย
แต่ว่า
เอ้ยก้อยสีดำกับสี
มันเป็นตะใส่เข้ามา
เออใช้เบอร์สองแหละไปเปลี่ยนดูดูดูเดี๋ยวขอสต็อกไว้
เอาหาเสือสีเขียวมาใส่พี่
เนาะ
ว้าววีสวยอ่ะปีสวยมา
อุ้ยตัวนี้สวย
ก
ฉันจะเอาตัวนี้จ้า
จ้าตัวละยี่สิบ
โอ้ย
ก็สี
มาขายต่อ
สีเทาก็สีเทาเด้อ
เจ้าหัวเขาซื้อตัวแปดสิบบาทตัวละร้อยข่อยเราก็ลดให้ข่อยข่อยซื้อได้เราก็ลด
สีเทาเด้อมึงสิใส่คือ
นี่เด้ข่อยซื้อพร้อมกันนี่นี่ตัวข่อยใส่อยู่นี่
เออ จังสี่เห็นมึงใส่มึงใส่แบบนี้
นี่เด้ แม่นข่อยซื้อหาโต
สวยดีให้เข้ามา
ตัวละร้อยแล้วก็ลดให้ข่อย อ่ะข่อยซื้อหลายโตหาโต เอออันนี้ก็สวยอีกแบบหนึ่งเออใส่อันนี้นี่แบบใส่เขาเอิ้นหยังใส่อยู่เพื่อนใส่เด่นอยู่เพื่อนม่วนเออใส่ไปหันไปนี่ก็ได้แต่ว่าอู้สีดำแต่ว่าสวยจริงสีดำ
ใส่ไปหาไปนี่ก็ได้เนาะ สีดำกับสีนี่ตัวใดงาม
สีดำไปกวดเฮ้ย สีดำมันเด่นสีดำมันเด่นอยู่แล้วเพราะว่าเฮาคนดำเฮาพอเฮาตัวเฮาดำเฮาก็ใส่ใส่สีดำดำมันจะขึ้น
เพราะว่า
เรียกตามไหนแล้วเป็นผิวสีแทน
เออสวยสวย สีเขียวเนาะอุ้ยสวยปี
สีเขียวสีดำขึ้นว่ะ
สีเขียวกับสีดำนี่ ขึ้นเออสีเขียวสีดำใส่คัก
ข่อยเป็นคนที่บ่ค่อยสี
อันนี้ จะก็ลองใส่ในตีตัวนี้เห็นว่าก็ยังอีตัวอีตัวเน่เลยใส่ <laughs> เออใส่บ้างฮะ
ตัวนี้เนาะ สวมซุ้มเลยเนาะ
ซูมเด้อซูมเด้อเออ
สวมเลย
ซูมเด้อ
ต้องซื้อวันนี้ตัวนี้ก็ดี
กะแม่ก็ซื้อน้ำกันนี่แหละยิบยิบยิบเอา แล้วก็อันนี้
โอ้ย
เดือดอุ้ยสวยแล้วนะปีละนี่
ตัวเวิร์กว่าไอ้มัน
สวยสุเปิง เห็นตัวเห็นตัวตัวตัวเนี้ยออกก็เลยยิบยิบ
ได้ต้องต้องตัด
อืม อุ้ยสวยอ่ะ
ตู้
อุ้ย
สวย
เข้ากับบ้านเลยเนาะเข้ากับบ้านเลยเนอะ
เป็นลายมัน
ใช่
ที่อย่างนั้นใช่ป่ะ
โอ้สวยอันนี้ก็สวยพี่อุ้ยเจ้าถับจะไปเบิ่งโหลดในกล่องตอนนี้ขอถ่ายอันนี้จะไปตัด
สวยตัวเนี้ยสวย
น่าเห็นปะล่ะ
ที่ใหม่ใส่สวยกว่าตัวสีเทาอีก
โอ
โอ้
้
กันปิตาขันปิตามาสวยของเสือ
ย พี่ตาเดิน แน่พี่ไม่เชื่อหนูหรอกพี่ไม่ค่อยเชื่อหนูแล้วหนูชอบโกหก
บอกมันบอกมันบอกแบบหนาว่าจริงจังไง
เออ
มันบอกแบบว่าหนาว่าจริงจังไงมันเลยมีใครซื้อ
เดี๋ยว โอ้ยพี่รุนว่าไปค่อยนึงขอยกินพูดจิ้นแจง
นี่ ผมจะบอกให้นะผมจะบอกให้ถ้าคนอื่นชมนะ ถ้าเฉยๆแต่ถ้าถ้าผมชมนะ คนสวยใส่อะไรก็สวย
เอออาจารย์ แม่ก็พี่จอน
ต้องยอมตัวเอง
แม่ก็พี่จอนนะบ่ะเออสวยสวยอุ้ยคือน่ะโอ้ยพอดีเอาเบิร์ด
สวยเนาะ อุ้ยขอบใจขอบขอบใจเอ๋ยก้อยเด้อขอบใจซาสกอยกับป้าตาลมากๆแล้วซื้อตัวละจักบาทก่อน
จ้ะขอยก็ตั้ง ขอยซื้อตัวละร้อยแล้วลดให้ แล้วลดให้ข่อยตัวละแปดสิบบาทเพราะเขาซื้อหาโตเขาซื้อตัวข่อยใส่เขาได้ตัวเดียว
นั่นแหละ
โอ้
ข่อยเห็นมันงามมันงามเขาก็คือคือเทนจากเขาก็ได้ยิบเอาเบิร์ดแบบนี้เอาหาโตแล้วโดนหายแต่ข่อยได้ใส่ใส่ได้ตัวเดียวเลยตัวข่อยใส่นี่
แสดงว่าซื้อมาเผื่อข่อยเนาะ
อ่าเขาซื้อมาให้จ้ะ
เพราะว่าสีดำใส่งามเนาะ
สีดำมากกับสีเขียวแล้วก็ตัวนี้ก็สวยพี่ตันเราก็สวยกับแม่นสวยโดดบ่ได้ก็คือว่าสุดโตนแหละ เออ บ่เดี๋ยวขอจัดการเอง
อะไรละจอ
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ตามสวัสดีครับ
ไปเด้อปีใหม่บ๊ายบาย
มันมาแล้วต้องมาวัน
เดี๋ยวเจอกันใหม่
เจอกัน
มานอนที่ต้องมาวันเสาร์
เออ
อ๋อได้
เออแม่ มาวันเสาร์
กลับแล้วพี่น้อง แยกย้าย บอกว่ากลับไปมื้ออื่นตื่นมาเฮ็ดงานต่อเนาะ
ทำงานต่อ อ่ะ เดี๋ยวพี่เอาไปใส่เองก่อน เดี๋ยวหก
กลับแล้วพี่น้องบ้านนี่
เจอกันใหม่ครับ
ครับผม
เจอกันใหม่บ๊ายบาย
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ยินดีมากครับ
ไปพี่น้องบาทนี่แยกย้าย
ไปไปเอารถเราไปด้วย ไปด้วยเลยเดี๋ยวไปเอารถก่อน